สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ครัวอิ่มเจริญเนื้อนะครับ วันนี้เราจะทำ เศษเนื้อแกงหน่อไม้ดองนะครับ เราจะมีเศษเนื้อนะครับ หน่อไม้ดองล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็มะเขือพวง กะเพราพริกชี้ฟ้าพริกแกงเผ็ด ในนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสน้ำตาล ชูรสนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาเนื้อ ตั้งกระทะไว้นะครับเอาเนื้อมารวนก่อนเลยครับ เนื้อมารวนนะครับ เดี๋ยวเรารวนไปสักพักก่อนนะครับ รวนให้เนื้อมันหอมมันออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะหอม แล้วเราก็ใส่พริกแกงนะครับ เราต้องรวน ให้น้ำมันออกนะครับพอจากน้ำมันออกเนี่ย น้ำมันเนี่ยจะทำให้ เกิดความนิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เมนูนี้จะออกกรึบๆหน่อยนะครับ พอน้ำมันเริ่มงวดลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกแกงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับเคล็ดลับอีกอย่างนะครับ เราใส่ใบมะกรูดเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ใส่ซอสฝาเขียว ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อทำให้มันหอม นะครับเนื้อมันจะมีรสชาติขึ้นมาหน่อย นะครับมันก็ละลวนนะครับ เนื้อจะมีรสชาติขึ้นมาหน่อย นะครับ เห็นไหมครับเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมครับ เริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะพอมันน้ำเริ่มหมดแล้วเนี่ยเราใช้ผลประโยชน์ของน้ำมันเนื้อเนี่ย น้ำมันเนื้อ ออกมา เพื่อที่จะผัดพริกแกงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเอาครับ อันนี้น้ำมันเนื้อเริ่มออกมาแล้วนะครับน้ำมันเนื้อเริ่มออกมาแล้วก็ครับ แล้วก็เอาพริกแกงใส่ไปเลยนะครับ ใส่ เมนูนี้จะออกเผ็ด เผ็ดนำนะครับ แล้วก็เค็มตาม แล้วก็ติด ตัดรสเปรี้ยวด้วย หน่อไม้ดองนะครับ อันนี้แม่ครัวกิติมศักดิ์ครับ มาคุมเอง นะครับเดี๋ยวเราผัดให้หอมนะครับ ผัดให้หอมเลย ให้หอมนะครับเห็นไหมสีสันเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวผัดไปสักพักก่อน เอาละครับ ผัดพอพริกแกงหอมแล้วนะครับ นี่ครับพริกแกงหอมแล้วเราใส่หน่อไม้เข้าไปเลยครับ นะครับใส่หน่อไม้เข้าไปผัด นะครับ ผัดเลยครับ ผัดให้มันเข้ากัน จามเลย เมนูนี้ต้องแซ่บ ข้างบ้านนี้ก็ด่าแล้วครับ ถ้าไม่ตักแบ่งเขาเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราคนสักพักเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับพอเราผัดเข้าที่แล้ว เราจะเติมน้ำเปล่านะครับ มันจะออกคุกคิกคุกคิกหน่อยๆนะครับเมนูนี้ นะครับ เราคุกคิกคุกคิกหน่อยๆ นี่เห็นไหม แซ่บหลาย เอาเติมไปหน่อยดีกว่า เผื่อต้องแจกข้างบ้านอีกจะได้น้ำพอๆกันหน่อย นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ
มาเล่นของแปล
ครับ ตอนนี้แกงเราเริ่ม นะครับตอนนี้แกงเราเริ่มเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวมาปรุงรสกัน นี่ครับ ใส่เข้าไป ตามด้วยน้ำปลา อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพราะพริกแกงเราเค็มอยู่แล้ว นะครับ เราชิมรสกัน
ถ้ามันมาตรงนี้เราเสียงเราก็เลอะ
แซ่บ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  นะครับพอได้รสที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ใส่ มะเขือเข้าไปนะครับใบมะกรูด
ก็เห็น
ครับ
อ่านเด็กพวกเราเป็น พวกเรา
นี่
ไปกิน
เริ่มมีสีสันเข้ามาแล้ว นะครับ
น่ารัก เป็นด้วย
เดี๋ยวรอมะเขือสุกอีกทีนะครับแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา สวัสดีครับพอ ทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับเริ่มเปื่อยแล้ว นะครับ เราเริ่มเปื่อยแล้ว มะเขือก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่พริก กะเพรานะครับ ใส่พริกกะเพราไป น้ำจะออกคลุกคลิกหน่อยนะครับ ราดคลุกข้าวหอม อร่อยนะครับ
ลองเก็บถุงเท้ายาง
นี่นะครับ เริ่ม ได้ที่แล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับ โอเค
เอาตะกร้าลงมา
นะครับพอได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับ แก๊สแล้วเราก็ เหมือนเดิมนะครับ ตักเสิร์ฟ นะครับ โอ้ ไง นี่ น้ำหน่อย สุดท้ายด้วยพริกแดงนิดนะครับ เป็นไงครับ น่ารับประทานไหม ครับ วันนี้ครัวอิ่มเจริญก็ ทำให้ ชิมแล้ววันนี้ ลองมาทำดูนะครับ เศษเนื้อ แกงหน่อไม้ดองนะครับ สวัสดีครับ